สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มี ข้อคิดอีกข้อหนึ่งนะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ ข้อคิดที่ว่านี้ก็คือ โลกนี้อยู่ได้เพราะมีคน โลกสวยนะคะ โลกนี้อยู่ได้น่าอยู่เพราะมีคนโลกสวยนะคะ ลองคิดดูนะคะว่า โลกนี้นะคะ มีทั้งผู้สร้างและผู้ทำลายนะคะ ถ้า ให้ให้เราลองคิดดูนะคะว่า ถนนหนทาง เส้นทางต่างๆที่สะดวกสบายนะคะ เกิดมาจากผู้คนที่ที่ทำงานในการสร้างนะคะ และก็ คนที่คิด ระบบ ถนนหนทางคมนาคมนี้ขึ้นมานะคะ คนนั้นคือคนที่โลกสวยนะคะ เพราะเขาปรารถนาที่จะจะสร้างสิ่งที่ทำให้ผู้คนนะคะ เดินทางสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ โลกนี้นะคะจะสวยงามเพราะมีคนที่ที่สร้างสรรค์นะคะ ที่สะที่อยากจะให้โลกนี้มีความสวยงามนะคะ จึง มีต้นไม้ดอกไม้สวยๆ ตามถนนหนทางตามที่ต่างๆสวนต่างๆนะคะ นั่นนะเพราะฝีมือ คนโลกสวยใช่ไหม แล้วก็ดูสิ่งที่ใกล้ตัวเราที่สุดนะคะ ดู เสื้อผ้าหน้าผม เครื่องสำอาง แล้วก็โทรศัพท์มือถือนะคะ ถ้าไม่มีคนที่เขาคิดค้นสร้างขึ้นมานะคะ มุ่งมั่นที่จะพัฒนาให้ ให้ได้โทรศัพท์ที่ที่เวอร์ชั่นดีที่สุดนะคะ จากผู้สร้างคนแรกเลย ถ้าเขาไม่คิดที่จะสร้างโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ไม่พัฒนานะคะ จนได้โทรศัพท์ที่เวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ถ้าไม่มีคนโลกสวยเหล่านี้ เราจะมีสิ่งดีๆใช่ไหมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น รถ รถยนต์ รถไฟ รถไฟฟ้า ใช่ไหมคะ รถเมล์ รถเมล์ธรรมดา รถเมล์แอร์ air condition รถ รถต่างๆ แล้วก็ เครื่องบิน เรือนะคะ เรือโดยสารนะคะ แล้วก็ รวมถึง ยานอวกาศด้วยนะคะ ถ้าไม่มีคนโลกสวยคิดสร้างสิ่งนี้ขึ้นมา เราจะมีสิ่งดีๆใช้ไหมนะคะ ดังนั้น โล- โลกนี้น่าอยู่เพราะมีผู้คนที่โลกสวยนี่แหละค่ะ สร้างขึ้นมานะคะ สร้างสิ่งต่างๆให้เราได้ใช้ <laughs> สร้าง สร้างเครื่องประดับสวยๆ สร้างเสื้อผ้าดีๆ นี่ฝีมือคนโลกสวยนะคะ แล้วทีนี้ให้ ให้เราย้อนกลับไปคิด ให้ ให้เราทุกคนลองย้อนคิดดูว่า ถ้าโลกนี้ไม่มีคนสร้าง สิ่งอำนวยความสะดวกสักอย่างเลยนะคะ โลกเราจะน่าอยู่ไหม มันจะเป็นยังไง มันจะน่าอยู่ไหม คิดภาพออกไหมคะ ถนนหนทางที่ ที่ทุรกันดารก็มีคนไปสร้าง ก็มีผู้ไปสร้างไปทำให้มันไม่ ไม่ ไม่ ไม่ทุรกันดารนะคะ นั่นเกิดมาจากความคิดของผู้คนผู้ยิ่งใหญ่ผู้สำคัญท่านหนึ่งนะคะ ท่านนั้น พระองค์นั้นทุกๆคนก็คงรู้จักนะคะ ที่ ที่ ที่ห่างไกลความเจริญนะคะ ที่แห้งแล้งทุรกันดารทุกวันนี้ก็มีอ่างเก็บน้ำ เขื่อนเก็บน้ำ มีน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปี ดูสิคะ ว่าถ้าไม่มีพระองค์นั้น พระ พระ พระองค์นั้นไม่มา ไม่มีความคิด ไม่มีการประดิษฐ์การสร้าง สร้างชลประทาน เขื่อนเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำ ถามว่าการใช้น้ำในถิ่นที่ทุรกันดารทุกวันนี้จะมีใช้ไหม ชีวิตเราจะดีขึ้นขนาดนี้ไหมนะคะ แล้วก็คนที่สร้างสรรค์สิ่งต่างๆนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ ทุกอย่างเลยสิ่งดีๆนะคะ เริ่มตั้งแต่สิ่งเล็กๆ <laughs> ใกล้ตัวเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่ม ข้าว อาหาร ของใช้ เครื่องใช้ รองเท้า เสื้อผ้า อะไรทุกอย่างที่เกี่ยวกับชีวิตเรานะคะ ถ้าไม่มีคนคิดริเริ่มสร้างขึ้นมานะคะ ไม่ใช่ผู้ ผู้ที่มีคน ไม่มีคนริเริ่มสร้างสิ่งเหล่านี้ ทำสิ่งนี้ขึ้นมาให้เราได้ใช้นะคะ ถามว่าโลกนี้จะน่าอยู่ไหม และคนที่ทำแบบนี้ คือคนที่โลกสวยนะคะ คือคนที่มองเห็น มองเห็นคุณค่ามองเห็นสิ่งต่างๆที่อยากทำออกมาให้ผู้คนได้ใช้นะคะ ได้ใช้ประโยชน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทาง รถไฟฟ้านะคะ เครื่องบิน และก็ เอ่อ โทรศัพท์นะคะ อิเล็กทรอนิกส์นะคะ เนี่ย เพราะผู้คนที่มีโลกสวยทั้งนั้นเลยนะคะ สร้างนะคะ และคนที่โลกสวยเหล่านั้นก็ ก็ไม่ใช่ใครนะคะ ก็คือมนุษย์ มนุษย์ทุกคนนะคะ มนุษย์ทุกคนนะคะ เป็นทั้งผู้โลกสวยและเป็นผู้โลกไม่สวยนะคะ เราทุกคนนะคะ มี มีสองมุมนะคะ ก็คือมุมที่สวยงามและมุมที่ไม่สวยงาม อยู่ที่เราจะแสดงมุมไหนออกมานะคะ ถ้าโลกนี้ไม่มีผู้ ผู้โลกสวยนะคะ พวกโลกสวยนะคะ จะไม่มีการเกื้อกูลแบ่งปันนะคะ จะไม่มีการเกื้อกูลแบ่งปันช่วยเหลือกันเลย แต่โลกนี้มันน่าอยู่ เพราะมีคนที่เกื้อกูลนะคะ แบ่งปันช่วยเหลือกันนั่นเอง และคนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครนะคะ ก็คือคนทุกคนนั่นแหละ อยู่ที่คนคนไหนจะแสดงได้มากน้อยแค่ไหน แต่ทุกคนก็มีการเกื้อกูลช่วยเหลือแบ่งปันนะคะ ดังนั้นโลกนี้น่าอยู่เพราะมีคนโลกสวยนะคะ ลอง เราลองคิดดูว่าถ้าโลกนี้มีแต่คนทำลายล้าง ทำลายล้างอะ ทำลายซึ่งกันและกัน ทำร้ายซึ่งกันและกัน ไม่มีเลยสักคนที่จะมา มาปกป้องหรือมาดูแลซึ่งกันและกัน ไม่มีเลยอะ ถามว่าโลกนี้จะเหลืออะไรไหม ไม่เหลือ ไม่เหลือแน่นอนนะคะ แต่เพราะว่าโลกนี้มีคนโลกสวยนั่นเอง โลกนี้มีคนโลกสวยนั่นเองนะคะ จึงมีผู้ที่สร้างสรรค์ให้โลกนี้น่าอยู่นะคะ ลองคิดดูอันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ไป ไปกระทบใครนะคะ แต่ แต่เป็นการให้มองเห็นความจริงนะคะ ว่าลองคิดดู ถ้าโลกนี้มีสงคราม สมมุติประเทศที่เขากำลังทำสงครามกันอยู่ แล้วมีผู้ที่ได้รับผลเสียหาย ได้รับผลจากสงครามนั้นอะ ไม่มีกลุ่มคนที่เป็นอาสาสมัครเข้าไปดูแลเลยอะ ถาม ถามหน่อยว่าเขาเหล่านั้นน่ะจะใช้ชีวิตอยู่ต่อไปได้ยังไง ไม่อยู่ แต่เพราะมีผู้โลกสวย เข้าไปช่วย เข้าไป ดูแลนะคะ บรรเทาทุกข์จาก จากคนที่ได้รับผลกระทบจากสงครามไม่ว่าประ ประเทศใดทั้งนั้นนะคะ เขาจึงสามารถอยู่รอดได้ต่อไปนะคะ ดูสิคะ เพราะว่ามีผู้โลกสวยนั่นเองนะคะ จึง จึงทำให้โลกนี้น่าอยู่นะคะ และโลกนี้จะน่าอยู่มากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น หากเราทุกคนนะคะ หากเราทุกคนมองเห็นคุณค่าของ ของโลกใบนี้ และก็ของผู้คนนะคะ รู้ไหม ทุกคนรู้ไหมว่ามนุษย์เป็นสัตว์ที่ ที่วิวัฒนาการได้สูงสุดกว่าสัตว์เหล่าใดหมู่ใดใน ในโลกใบนี้นะคะ มนุษย์คือสัตว์ที่มนุษย์ก็จัดเป็นหมวดหมู่หนึ่งของ ของสัตว์นะคะ แต่เป็นสัตว์ประเสริฐ เป็น เป็นสัตว์ประเสริฐ เป็นสัตว์ที่มีวิวัฒนาการได้ ได้สูงสุดแล้วนะคะ สัตว์เหล่าอื่นไม่สามารถสร้างถนนหนทางนะคะ คมนาคมได้อำนวยความสะดวกให้ ให้ตัวเองได้นะคะ มีแต่มนุษย์ที่สามารถสร้างสรรค์และพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของกันและกันได้นะคะ ก็มีอีกมนุษย์อีกนั่นแหละ ที่ทำสิ่งต่างๆเพื่อประโยชน์ของตัวเองนะคะ แต่ไม่ว่าเหตุผลใดๆแล้ว มันก็จะออกมาเป็นประโยชน์ของคนอื่นนะคะ ไม่ว่าเขาจะสร้างอะไรเพื่อประโยชน์ของตัวเองสุดท้าย สิ่งนั้นมันก็จะ มันก็จะออกมาเป็นผลให้คนอื่น ได้ใช้ได้ทำ ได้ ได้ใช้ประโยชน์นะคะ ถึงจะเป็นประโยชน์เพื่อตัวเองก็ช่างนะคะ แล้วก็นะคะ ที่มาบอกว่าโลกนี้อยู่รอดเพราะมีคนโลกสวยนะคะ ก็เพราะว่าอยากให้ทุกคนนะคะ มองเห็นตัวเอง เห็นไหม มันกลับมาที่เดิมอีกแล้วนะคะ อยากให้ทุกคนมองเห็นตัวเองว่าเราทุกคนน่ะก็เป็นคนโลกสวยอยู่ใช่ไหม ก็ ก็ไม่ใช่คนโลก โลกมืดนะ <laughs> เราทุกคนนะคะ มีสองด้านนะคะ มีด้านที่โลกสวยแล้วก็โลกไม่สวยนะคะ แต่แท้ที่จริงนะคะ คนที่เขาสามารถสร้างสรรค์สิ่งต่างๆให้โลกใบนี้ได้ดีมากๆ นั่นเพราะเขาเห็นความจริงของตัวเขาเองในใจเขาเองแล้วนะคะว่าแท้จริงแล้วนะคะ ในใจเขาปรารถนาสิ่งใดต่อผู้อื่น เมื่อเขาเห็นความจริงในใจตัวเองอย่างชัดเจนนะคะ เขาจึงสามารถสร้างสรรค์สิ่งต่างๆออกมาต่อผู้อื่นได้นะคะ คนที่โลกสวยเพราะคนที่เห็นความจริงข้างในตัวเองแล้วอย่างชัดเจนถ่องแท้นะคะ ดังนั้นเขาจึงเลือกนะคะ ไม่ใช่เขาดีไปหมด เพอร์เฟกต์ไปหมดนะคะ ไม่ใช่ แต่เป็นเพราะว่าเขาผ่านทั้งดีทั้งร้ายทั้งโหดเลวดีเลวบริสุทธิ์ <laughs> เลวบริสุทธิ์ ทำไมถึงบอกว่าเลวบริสุทธิ์ เราคือเราเราหลายคนคงเคยได้ยินเรื่องเล่าประสบการณ์ของใครหลายคน ที่เขาทำอะไรไม่ดีไม่ดีมาแต่สุดท้ายเขามาจบที่ ที่เขาปรับ ปรับตัวเองและเปลี่ยนตัวเอง เพื่อสิ่งที่ดี เพราะอะไร เพราะเขาเห็นชัดเจนแล้วว่าในชีวิตนี้นะคะ ไม่มีอะไรทำให้เขาเป็นสุขได้เท่ากับทำสิ่งที่ดีๆต่อตัวเองและ และผู้อื่นนะคะ ดังนั้น เราทุกคนนั่นแหละค่ะ เราทุกคนเลยนะคะ ที่สามารถเป็นคนโลกสวยได้ แต่อยู่ที่เราจะเลือกหรือเปล่า อยู่ที่เราจะมองเห็นตัวเองอย่างชัดเจนหรือเปล่า ลองถามตัวเองเข้าไปลึกๆสิคะ ว่าเราอะปรารถนาอะไรต่อตัวเองและผู้อื่น ผู้พูดนะคะ เชื่อเลย เชื่อเลยว่าทุกคนจะมีคำตอบอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าผู้ ถ้าผู้พูดเป็นอีกคนหนึ่งที่รู้สึกแบบนั้น ผู้พูดก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นคน เป็นคน เป็น เป็นคนที่มีชีวิตจิตใจเหมือนเหมือนกับทุกคนทั่วไปทั่วโลกนะคะ ดังนั้นผู้พูดนี้ก็เชื่อเหลือเกินว่าทุกคนจะได้คำตอบของตัวเองว่า ตัวเองปรารถนาที่จะให้ทั้งตัวเองและคนที่เรารักและคนอื่นทั้งโลกนี้เป็นแบบไหนนะคะ นี่แหละค่ะ <laughs> โลกนี้นะคะ อยู่รอดได้เพราะมีคนโลกสวยนะคะ โลกนี้จะไม่รอด ถ้ามีคนโลกไม่สวยทั้งโลกนะคะ แต่ที่จริงมันเป็นไปไม่ได้ เพราะทุกคนก็ ก็มีมุมโลกสวยอยู่แล้วนะคะ ดังนั้น ถ้าทุกคน อยากให้โลกใบนี้สวย หรืออยากให้โลกของตัวเอง โลกของตัวเองก็คือ เอ่อ ชีวิตตัวเองนะคะ ชีวิตตัวเองและ และ และคนที่เรารัก ครอบครัว เพื่อนฝูงนะคะ ถ้าอยากให้โลกของตัวเองสวย เราก็ ควรเลือกด้านที่สวยงามของ เราดีกว่าไหมนะคะ ก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์อะไรบ้างกับ ท่านผู้ชมผู้ฟังนะคะ แต่ก็ ก็มาเล่า <laughs> ก็มาเล่า เล่าไปงั้นๆแหละ เล่าไปเฉยๆนะคะ เผื่อ เผื่อว่ามันจะ เป็นข้อคิดอะไรกับ ท่านผู้ ผู้ชมผู้ฟังได้บ้างนะคะ หากไม่ถูกใจใดๆ ผิดตกอะไรนะคะ ก็ขอโทษขออภัยไว้กับทุกคนนะคะ หากมีประโยชน์อยู่บ้างนะคะ ก็ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มี มีโลกที่สวยงามของตัวเองและ ชื่นชมกับโลกใบนี้ที่สวยงามในมุมที่สวยงามนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในจิตในใจในทุกๆวันนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะ